อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้รับอีกหนึ่งคันนะสำหรับเชฟโรเลต Colorado นะครับ ปี สองพันสิบสองถึงสิบสาม นะฮะคันนี้ อ้าวเปิดออกมาไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ปีอะไร สิบสาม นะชัดเจน ดูกล่องเป็นกล่องปลั๊กบนนะครับ สองพันสิบสอง สิบสาม วันนี้สตาร์ทขึ้นมานะครับมี ควันขาวบางครั้งเครื่องยนต์สะดุดสั่นนะครับแล้วก็เขกด้วยบางครั้งก็เร่งไม่ขึ้นนะเอาให้ทีมงานสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ เดินดูด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกัน เอ เอฮะ อ่า อ่าเห็นไหมครับ ควันขาวออกเป็นบางครั้งนะบางครั้งนะไม่ได้ออกตลอดนะครับ แล้วก็เร่งไม่ขึ้นนะฮะมีปัญหานะครับ คราวนี้ทีมงาน เอาเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบแล้วนะครับ นี่นี่มีไฟโชว์นะครับบนหน้าปัดนะครับรูปเครื่องยนต์นะจับโค้ดแล้วเกี่ยวกับ หนึ่ง อ่า อี จี อาร์ นะครับสอง barometric แล้วก็ดูค่าสดหัวฉีดไม่ได้นะฮะ หัวฉีดมีปัญหานะสำหรับคันนี้บางครั้งมีเขกด้วยนะฮะสอบถาม เอฟ ซี เลยนะครับ เอาคันนี้ถ้าจะทำแนะนำนะครับเบื้องต้นให้ถอดหัวฉีดมา test ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าจะล้าง อี จี อาร์ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าจะล้างไอ้ท่อรั่วไม่ดีนะมีค่าใช้จ่ายนะ อี จี อาร์ ก็ถอดออกมาดูก่อนเบื้องต้นนะครับ คันนี้หลักๆนะฮะ ในโค้ดที่ถ่ายไว้ นะเวลาซ่อมรถรถนะเราก็แนะนำให้ทีมงานของเรานะถ่ายรูปโค้ดรูปอะไรไว้นะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะ เขาบอกว่าหัวฉีดสูบสองมีปัญหาแล้วก็ มอเตอร์ อี จี อาร์ นะพอเห็นภาพนะครับ นะสูบสูบที่หนึ่ง สูบที่สอง หัวฉีดสี่หัวเลยมีโค้ดมาสี่โค้ดเลยนะครับ เอาเป็นปัญหา โอเคนะเดี๋ยวเราจะถอดหัวฉีดออกมา test ก่อนนะครับเบื้องต้นนะฮะแล้วก็แนะนำ เอฟ ซี ของเราล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับ ไปต่อไปต่อนะเปิดฝาครอบเครื่องขึ้นมานะครับเราจะมองเห็นว่า อี จี อาร์ โดนถอดออกไปแล้วนะโดนอุดโดนถอดออกไปแล้วนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ทีนี้ โค้ดมันค้างอยู่ อืมแสดงว่าคุณไม่ได้ยกเลิก ออกจากกล่องนะครับ การไม่ยกเลิกก็ อาจจะทำให้มีผลกับเครื่องยนต์นะครับเพราะว่ากล่องเขายังจำได้ว่าคันนี้มันมี อี จี อาร์ อยู่นะครับ ก็ มองที่ อ่า หัวฉีดนะฮะมองที่หัวฉีดคราบน้ำมันเยิ้มเต็มไปหมดเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราถอดหัวฉีดมาเทสก่อนนะครับแล้วก็ ดูนะแกะดูนะตรงนี้นะว่าท่อ ทางเดิน อี จี อาร์ นะครับ หรือว่าท่อร่วม ไอ ดี ของเรา มันสกปรกหรือไม่นะ ถ้าสกปรกต้องล้างนะแต่ล้างถอดนานถอดเยอะนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยกเลิกโค้ด อี จี อาร์ ให้นะครับผม คันนี้หัวฉีด แน่นทุกตัวนะฮะ ดูคราบสนิมนะคราบน้ำมันนะครับ นี่นี่นี่ชัดเจนนะครับ อ๋ออันนี้ หัวฉีดสูบหนึ่งก็จะออกใช้เวลานานมากนะเดี๋ยวดูสูบ สองสูบสามสูบสี่นะ ไม่แน่ใจว่าจะใช้เครื่องกระตุกออกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูนะถ้าออกง่ายก็โชคดีไปนะครับ ดูน็อตน็อตโคตรเสียวเลยนะ ต้องหาน็อตเปลี่ยนหรือเปล่ายังไม่รู้อีกนะ เห็นน็อตไหมครับ นี่เซนเซอร์หน่อยเซนเซอร์หน่อย <laughs> โอเคนะโอเค ไปต่อกับเชฟโรเลตนะครับ หัวฉีดอ่าไม่ต้องกระตุกนะฮะ เห็นเห็นเลย หัวฉีดโคตรสกปรกนะฮะ เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ test ใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวกล่อง ก็ต้องถอดออกมาทำการยกเลิกนะระบบ อี จี อาร์ นะที่มันค้างโชว์บนหน้าปัดนะครับ หัวฉีดชุดนี้นะฮะขึ้น test ตัวที่สามนะครับก็เจอปัญหาแล้วนะฮะนี่นะฮะ อันนี้ ปอกหัวฉีดรั่วนะครับชัดเจนนะครับ นะ ปัญหา เจอแล้วนะครับ นี่นะ บังแสงมาหน่อยนึง <laughs> ไม่งั้นเห็นไม่ชัดนะ ชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการให้นะเดี๋ยวคุย เอฟ ซี ดีว่า ปลายหัวฉีดนะครับกับ ชุดปอกเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยดีกว่านะเพราะว่าหัวฉีดก็ เหมือนจะมี ตันนะฮะ เวลากดยกมันช้านะฮะ ยกช้ามองไม่ค่อยเห็น <laughs> นี่นี่โอเคนะครับ คันนี้ ซีล ซีล แข็งเป๊กเปลี่ยนนะครับ แหวนรองหัวฉีดก็ต้องเปลี่ยน ยางฝาครอบวาล์วก็ต้องเปลี่ยนนะครับดู โอ้โหตรงนี้ ตรง ที่หัวฉีดหย่อนลงไปนะเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดนะครับเครื่องยนต์ใหม่กริบเลยนะ แต่ว่าด้านนอกดูดูไม่ได้เลยนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวตรงนี้เราทำความสะอาดให้นะตรง เบ้าหัวฉีดตรงนี้นะครับ อ่าโอเค รอตามรอตาม ไปต่อสำหรับเชฟ Colorado นะ มันมาอีกแล้วนะครับน็อต ตรงนี้นะขาดเป็นประจำนะน็อตล็อกก้ามปูหัวฉีดด้านบนเนี่ย นะ อย่างที่บอก รุ่นนี้บางครั้งน้ำมันแช่นะฮะ พอแช่ปุ๊บมันก็ขึ้นสนิมนะครับ ก็เป็นปัญหาอย่างที่ว่านะบางครั้งหัวฉีดก็ออกยากนะบางครั้งก็ น็อตขาดน็อตชอบยืดชอบยืด ถอดเจอบ่อยนะส่วนมากผมจะ เบิกน็อต นะมาเก็บไว้รอเลยนะ แต่ น็อตหมดนะฮะตอนนี้ <laughs> ตัวสุดท้ายใส่ไปให้อีกคันหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> น็อตมันหมดเดี๋ยวไปหาน็อตมาใส่ก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หาน็อตล็อกหัวฉีดแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ทีมงานเราเคลียร์โค้ดออกก่อนนะครับ โค้ด อี ซี เอ็ม ตกค้างมีไหม อันนั้น บี ซี เอ็ม อี ซี เอ็ม มีไม่เป็นไรเอา อี ซี เอ็ม ก่อนเอา สตาร์ท อุ้ย โอ้ติดง่ายเลย ชึ่งเลยนะครับ ตอนนี้สตาร์ทออกมาเดินนิ่งนะ อันนี้สายไฟก็มีตัดต่อมาเยอะนะครับ ดู นะเฮ้ย
ไปจ่ายเรื่องนี้จ่ายตั้งแต่ร้านแล้วต้องทำอะไร
โอเคนะตรงนี้เราไล่เก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะสำหรับชุดสายไฟตรงนี้นะ
นี่ก็จ่ายมาเองเลย
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกทีตรงนี้นะ เอาหลักๆหัวฉีดนะ หัวฉีดนั้นเราเทสปรับตวงน้ำมันให้ใหม่นะครับ นะ แล้วก็เรื่องกล่อง นี่เราดู เคลียร์โค้ด นะ ไม่มีโค้ดตกค้างนะ นี่ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ อ่า ควัน อันนี้อย่าเพิ่งเบิ้ลนะเพิ่งเพิ่งสตาร์ทขึ้นมาก็อย่าเพิ่งเบิ้ลเดี๋ยว run ไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคันนี้เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทดูอีกทีนึงนะแต่แต่ตอนนี้ ขอ run ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาสตาร์ทอีกทีนึงนะครับกับงานซ่อมก็ขอเวลานิดนึงนะฮะ เพื่อความชัวร์นะครับ ส่วนพวกยางฝาวาล์วพวกอะไรเนี่ย เราทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันแล้วนะก่อนทำการสตาร์ทนะครับ ไปต่อกันเช้านี้สำหรับคันนี้นะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ดูก่อนนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์นะสำหรับรุ่นนี้ ซุ่ม ควันด้านหลังไม่ขาวนะครับผม นี่นะ ชัดเจนนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมออกไปวิ่งทดสอบทดลองก่อนนะครับ มันจะวิ่งอืดไหมนะของเดิมเขาไฟโชว์นะเร่งไม่ขึ้นวิ่งอืดด้วยนะครับ ปัญหา ทั้งหัวฉีดนะครับทั้งสายไฟนะครับ แล้วก็ อินเตอร์ก็รั่วนะครับท่ออินเตอร์ก็รั่วจัดการให้เรียบร้อยนะเข็มขัดนะ เข็มขัดที่รัดท่ออินเตอร์มานะครับ ใช้ไม่ได้จัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบทดลองด้วยกันครับสำหรับคันนี้ครับ นี่นะครับ ไฟโชว์นะมีโค้ด อี จี อาร์ ติดมาด้วยนะฮะแล้วก็ โค้ดหัวฉีดนะครับ ที่เป็นปัญหานะ แล้วก็สายไฟนะฮะ ตัดต่อมาไม่ดีนะจัดการทำให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ทออกมาตอนเช้าควันขาวบางครั้งเขกนะครับ คันนี้ตอนนี้นิ่งกิ๊บ นี่สตาร์ทก็ติดง่ายนะครับ จอดข้ามคืนไม่มีปัญหาเรื่องควันขาวนะเวลาสตาร์ทนะครับ ก็ตอนนี้ต้องออกวิ่งให้ก่อนนะ วิ่งทดสอบอีกทีนึงก่อนส่งมอบรถนะครับไฟเขียวแล้ว คันนี้ ไม่ได้เพิ่ม อัตราอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับรถ standard นะครับ วิ่งดีเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบทดลองก่อนนะครับว่าเดี๋ยว ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมาบอกกล่าวนะครับ ขอวิ่งทดสอบก่อนครับ วนกลับอู่แล้วนะสำหรับ เทป พร้อมส่งนะครับ จบปัญหาไม่มีแล้วนะครับ จริงๆรุ่นนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับผมราคาไม่แพงแล้วก็เครื่องยนต์ถือว่าทนนะครับทนมากนะสำหรับ เชฟ รุ่นนี้นะครับผม อ่ะเป็นรถถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้อยู่นะเพราะว่าอะไรก็ค่อนข้างจะทนนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาแค่เรื่องกล่อง เอ่อ อี ซี ยู นั่นแหละนะที่ มันวางผิดตำแหน่งนะครับ วางหงายปลั๊กขึ้นนะครับเลยทำให้บางครั้งน้ำอาจจะเข้าหรืออาจจะไปแช่อยู่นะครับแล้วก็เกิดการช็อตนะครับ แค่นั้นเองนะไม่ ถ้ ไม่อยากให้เป็นปัญหาก็แก้ใหม่วางใหม่แค่นั้นแหละครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ปัญหาที่แก้ไขในเชฟโรเลต Colorado คันนี้นะครับ มีมากมายหลายอาการนะเราก็จัดการให้เสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมส่งรถคันนี้ให้กับ เอฟ ซี ของเราแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับอย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ อย่าลืมอย่าลืมอย่าดูอย่างเดียวนะกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ